โอเคก็ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะครับผมและวันนี้ผมจะมา รีวิวหอก คาตาคุรินะครับผมแล้วผมจะเอาไปลงดันด้วยนะครับผมว่าลงดันดีหรือไม่นะครับผมโอเค ดับแรกเราก็ จะมารีวิว skill ของเจ้าหอกคาตาคุริก่อนนะครับผมส่วนโมเดลของเจ้าคาตาคุริหอกของ เจ้าคาตาคุริก็จะ เป็นแบบนี้นะครับผมโอเคก็ มารีวิว skill กันเลยนะครับผม สำหรับ skill X นะครับ ไม่ใช่สำหรับ skill Z นะครับผมใช้150 mastery นะครับผม โอเคลองใช้ดูนะครับผม นี่กดไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นการ พุ่งนะครับผมพุ่งใส่มอนแล้วก็จะมีโมจิออกมานะครับผม โอเคก็ ดูใหม่นะครับผมนี่ก็จะแบบนี้เลยนะครับผม damage ก็ถือว่าแรงเลยนะครับท่านผู้ชม เหมาะ ถ้าเอาไป PVP น่าจะดีเลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคสำหรับ skill X นะครับผมก็จะใช้ mastery 300นะครับผม โอเคมาครับก็มาลองดูกันเลยนะครับผมสำหรับ skill X นะครับผม กดค้างก็จะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการดึง มอนเข้ามาหาตัวนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวรอ skill แป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นการดึงมอนเข้ามาหาตัวนะครับ damage ก็จะ 4,000 นะครับผมก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมสำหรับหอกนี้ก็ดีอยู่นะครับผมก็ สำหรับการ PVP นะครับผมโอเคมาดู damage ของ skill Z ใหม่นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลืมบอกนะครับผม โอเค damage ก็จะอยู่ที่ 4,761 นะครับผม ก็หอกนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับผมสำหรับถ้าเอาไป PVP นะครับท่านผู้ชมก็ ลองเดี๋ยวผมจะลอง combo เล่นๆให้ดูนะครับท่านผู้ชม ผม combo ว่าวก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับผม โอเคต่อไปเราก็จะ ไปลงดันกันนะครับผมแล้วก็จะมาดูว่า หอกของเจ้าคาตาคุรินะครับผมว่าจะลงดันดีหรือไม่นะครับผมโอเคก็ ขอปิดเพลงก่อนนะครับผม โอเคมาดูกันว่าผมจะไหวหรือไม่นะครับผม ก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมตีธรรมดาก็ดีมากเลยนะครับผม ตีมอนแรงมากเลยนะครับผม ละลายเลือดมอนนะ ตีโคตรแรง โอเคสำหรับ ดันแรกก็จบไปแล้วนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สำหรับเกาะแรกก็จบไปแล้วนะครับผมต่อไปก็เกาะที่2นะครับผม มาดูกันว่าเกาะ2จะไหวหรือไม่เมื่อกี้ก็เกาะที่1นะครับผมก็ถือว่าชิวเลยนะครับผม ตีมอนเลือดไหลเป็นน้ำครับท่านผู้ชม ถือว่าแรงมากเลยนะครับผมสำหรับดาบคาตาคุริ โอเคครับผมตีไป โอ้ลอยลอยลอย โอ้ตีแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม บอกเลยนะครับท่านผู้ชมหอกคาตาคุริก็สามารถเอามาแบกดันได้นะครับผม แต่ทุกคนต้องมีผลพระนะครับผมถ้าอยากจะโซโล่นะครับผม โอเค เกาะที่2ก็ถือว่าชิลมากเลยนะครับผมต่อไปก็เป็นเกาะที่3นะครับผมมาดูกันว่าจะไหวหรือไม่นะครับผม เกาะนี้ก็ต้องระวังลาวาด้วยนะครับถ้าไปยืนบนลาวาเดี๋ยวเลือดจะลดเอานะครับผม โอเคมันตายหมด ว้าว เจ้าตัวมอนเลเวล3ก็มาแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ผลไฟได้ด้วยเอ๊ะโอ้โหเลือดลด โอ้โหเลือดลดเยอะมาก นี่ไงล่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับด่าน3โอเคต่อไปก็ด่าน4นะครับผม ด่าน3เมื่อกี้ก็ไม่ถือว่ายากนะครับผม มันไม่ใช่ด่าน3นะครับก่อนที่3โอเคดาบคาตาคุรินะครับผมก็จะตีช้านิดนึงนะครับผม แต่ damage ก็ถือว่าแรงนะครับผมแลกมากับ damage ที่ โคตรจะแรงนะครับผมก็ถือว่าคุ้มนะครับผมโอ้ยโอ้ย โดนเจ้าตัวสายฟ้าช็อตนะครับไม่ใช่เจ้าหมัดอิเล็กโตนะครับผมช็อต ตีไปครับผม โอเคมอนหมดหรือยังโอเคยังเหลืออยู่นะครับผม กระเด็นเลย โอเคด่าน3ก็ถือว่าชิลเลยนะครับท่านผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ด่าน4นะครับเอ้ยด่าน3โอเคต่อไปก็ด่าน4นะครับผม เดี๋ยวด่านนี้ก็จะมีบอสออกมาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมบอสก็จะออกมาแล้วนะครับผม มอน สำหรับเกาะ4นะครับก็จะถึกมากเลยนะครับผม เราต้องระวังไม่ให้บอสตีนะครับผมเพราะว่าบอส เกาะ4นะครับตีแรงมากเลยนะครับผม โอ้ ตอนนี้ก็เหลือแค่บอสตัวเดียวแล้วนะครับผม โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เจอบอลเกนจิ โอ้ย ยิงไกลเกิน บอสใกล้ตายแล้วนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ยังเหลือมอนอยู่นี่หว่า โอ้โห จะตาย จะตาย เลือดครึ่งหลอดแล้ว มาดูกันว่าเราจะชนะในกี่ มาดูกันว่าจะเหลือกี่นาทีนะครับผม มอนจะตายหรือไม่ เฮ้ย ยังเหลือ monster เหรอ ยังเหลือ monster อีก2ตัวนะครับผม โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ก็เลือดครึ่งหลอดแล้วนะครับผม โอ้โห เฮ้ย มอนออกมาอีกแล้ว โอ้โห จะตายแล้ว จะตายแล้ว เรียบร้อย เอ้า ยังเหลือมอนอีกเหรอครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ไง โอ้โห ทำเอาไอ้ตัวนี้ทำเอาเราเสียเวลาเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห มันหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค เมื่อกี้ก็ กี่นาทีนะท่านผู้ชมผมลืมดูน่าจะ 3 นาที 40 กว่าวินะครับผม หอกคาตาคุรินะครับผมก็ถือว่าดีเลยแล้วนะครับผมแต่ก็ตีช้าไปนิดนึงนะครับผม แต่ damage ก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมส่วน skill ก็ สามารถเอาไปล่าค่าหัวหรือว่าเอาไป combo ได้นะครับผม skill ก็ถือว่าดีเลยนะครับผม แบบ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ